الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه المتمسكين بالدين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون อัลฮัมดุลิลละห์ เป็นอีกวาระหนึ่งที่อัลลอฮ์ท่าน ได้ทรงมอบโอกาสที่ดีให้กับเราและท่านทั้งหลาย ได้มารวมตัวกันณบ้านของพระองค์ เพื่อร่วมกันรับฟังคุตบะห์ และแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน ด้วยการละหมาดจุมอัตร่วมกันในวันนี้ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ ชีวิตของเราได้ดำเนินมาจนถึงทุกวันนี้ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขอย่างมากมาย แต่เป็นธรรมชาติของมนุษย์เรา เมื่อประสบกับความสุขสบาย มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีทรัพย์สินที่มากมาย พวกเขาก็จะสาละวนและลุ่มหลงอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านั้น จนเป็นเหตุทำให้พวกเขาหลงลืมอัลลอฮ์ ลืมไปว่าเหตุแห่งการได้มาซึ่งปัจจัยของความสุขที่เกิดขึ้นในชีวิตนั้นใครคือผู้ประทานให้ ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งดังกล่าวยังเป็นเหตุที่ฉุดกระชากพวกเขา ให้จมปักอยู่ในการเป็นทาสของชะฮวัต และความสุขอันจอมปลอมในโลกดุนยา ดังที่กุรอานได้กล่าวว่าวะมัลฮายาตุดดุนยาอิลลามาตาอุนคุรูด ใจความโดยสรุปว่า และการดำรงชีวิตอยู่ในโลกดุนยาแห่งนี้ มิใช่สิ่งอื่นใด นอกจากเป็นสิ่งบำเรอที่หลอกลวงเท่านั้น ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ ในทางกลับกัน เมื่อมนุษย์เราประสบกับความทุกข์ประสบกับสิ่งที่เลวร้ายในชีวิต กลับคิดและมองว่ามันเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ลงโทษเขา คิดไปจนกระทั่งว่าอัลลอฮ์ไม่รักเขาเกลียดเขา ทำไมให้ฉันจนให้เขารวย ทำไมให้ฉันป่วยให้เขาแข็งแรง ทำไมให้ฉันล้มละลายให้เขาประสบความสำเร็จ การคิดอย่างนั้นมองอย่างนั้นเป็นสิ่งที่ผิดกับหลักการของศาสนา ท่านทั้งหลายครับ สิ่งที่ไม่ดีความทุกข์ความลำบากความเจ็บป่วยอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานั่นแหละครับคือความดี คือผลดีที่เป็นการทดสอบ เป็นความเมตตาที่อัลลอฮ์ท่านต้องการที่จะให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นมาลบล้างความผิด ให้แก่เรา มายกระดับความเป็นมนุษย์ของเรา สมจริงดังหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์กล่าวว่า ลายุซีบุลมุมินะนอซบุนวะลานอซบุนวะลาซะกมุนวะลาฮุสนุนฮักตัลฮัมมียูฮิมมะฮูอิลลากัฟฟะรัลลอฮุบิฮิมินซายิอาติฮิ โรคร้ายโรคเรื้อรังความเจ็บป่วยความโศกเศร้าเสียใจแม้กระทั่งความทุกข์ที่อยู่ในจิตใจ จะไม่ประสบกับผู้ศรัทธา นอกจากอัลลอฮ์จะทำให้มันชำระบาปของเรา รายงานโดยบุคอรี และในบางรายงานกล่าวว่า แม้กระทั่งเสี้ยนหนามที่ทิ่มแทงตัวเขา ก็เป็นเหตุที่ทำให้อัลลอฮ์เปลื้องบาปให้แก่เขา คนที่มีชีวิตของเขาประสบแต่สิ่งที่ดีไม่ได้หมายความว่าเขาคือคนที่อัลลอฮ์รัก และยิ่งถ้าหากเขาไม่ขอบคุณอัลลอฮ์ ไม่รำลึกถึงพระองค์ในเนื้อมาต่างๆที่อัลลอฮ์ทรงประทานให้ เท่ากับเขาคือผู้เนรคุณ และทรยศต่ออัลลอฮ์ และแน่นอนครับเขาต้องถูกสอบสวนและถูกอาสาบจากพระองค์อย่างรุนแรง ท่านทั้งหลายครับ เมื่อเราประสบกับสิ่งต่างๆที่ไม่ดี ความทุกข์ความเจ็บป่วยเราจะต้องอดทน และตั้งสติเตือนใจว่าทุกอย่างมาจากอัลลอฮ์ และเราจะต้องกลับคืนสู่พระองค์ และเมื่อเวลาผ่านไปเราก็จะโยกย้ายจากสภาวะแห่งการอดทนมาสู่สภาวะแห่งการขอบคุณ เพราะคนที่เป็นมุมินหรือเป็นผู้ที่ศรัทธาที่สมบูรณ์แบบนั้น ชีวิตของเขาจะต้องเวียนว่ายกับสองสภาวะการนี้อย่างแน่นอน ไม่อดทนในการทดสอบของอัลลอฮ์ ก็ต้องขอบคุณในเนืมัดที่อัลลอฮ์ทรงประทานให้ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ เราทุกคนผ่านการทดสอบในรูปแบบที่แตกต่างกัน มันวัดกันอยู่ตรงที่ใครจะมีความอดทนมากกว่ากัน มีหะดีษจากนบีกล่าวว่าอันอีมานูนิตฟานีนิตฟุลฟิซอบรีวะนิตฟุลฟิชชุกรี อีมานมีสองส่วน ส่วนหนึ่งอยู่ในความอดทน และอีกส่วนหนึ่งอยู่ในการขอบคุณ เพราะอีมานที่สมบูรณ์นั้นคือการเชื่อมั่นศรัทธาด้วยหัวใจ และเปล่งวาจาออกมาด้วยลิ้น และปฏิบัติออกมาด้วยอวัยวะ และสามสิ่งนี้แบ่งออกเป็นสองประเภท 1. ปฏิบัติในสิ่งที่ถูกใช้นั้นคือแก่นแท้ของการขอบคุณ 2. และทิ้งสิ่งที่ถูกห้ามนั้นคือแก่นแท้ของความอดทน บารักัลลอฮุอะลัยกุมฟิลกุรอานิลอาซีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรุฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม